สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนวันนี้มาซื้อเนื้อก้อยพี่น้องเอ๋ยอยู่ที่ตลาดผักคำภู อยู่ตลาดชุมชนผักคำภู เนื้อวัวสดๆ เนื้อก้อย <laughs> โอ้เนื้อต้มอันนี้ถุงละร้อยถุงละโลเนาะ ซื้อน้อยมาก้อยก่อนพี่น้องเอ๋ย เท่าไหร่คะ โลละ โลละสองร้อยแปดสิบ <laughs> เดี๋ยวถ่ายก่อน ซื้อน้ำเจเพิ่นมาได้ มาซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อที่ตลาดนัด ผักคำภู ตลาดชุมชนขายคู่มือคู่มือ ขายเบิดมืออยู่บ่ อืม ขายเบิดมือขายตลอดเวลาเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อได้เด้อจ้ะเด้อ ซื้อเนื้อไปก้อย โลละสองร้อยแปดสิบจ้า